ฟิชเทปหรือที่คนไทยเรียกว่าฟิตเทปเป็นอุปกรณ์ช่วยร้อยสายไฟเข้าไปในท่อร้อยสายไฟหรือท่อ conduit นะครับที่มีความยาวและมีความคดเคี้ยวทำให้การเดินสายไฟเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยขึ้น จะมีลักษณะเป็นเส้นเทปยาวและแข็งแรง ส่วนปลายจะมีห่วงคล้องสายไฟ และส่วนหัวเองจะมีล้อหรือว่า roller ในการเคลื่อนที่ผ่านท่อ ไม่ว่าจะเจอข้องอหรือว่าเส้นโค้งตัว roller ก็จะเคลื่อนที่ผ่านได้ง่ายๆ อีกตัวที่ผมใช้คู่กันเลยก็จะเป็นตัวสปริงดัดท่อตัวนี้ก็จะสามารถดัดท่อ PVC ให้เข้าโค้งตามรูปลักษณะหน้างานจริงๆตัวสปริงดัดท่อผมจัดมาก่อน แล้วก็ในคลิปหนึ่งที่ผมดัดท่อและเดินไฟให้กล้องวงจรปิดมีพี่ท่านหนึ่งแนะนำมาว่าต้องเดินท่อให้เรียบร้อยก่อนแล้วร้อยสายตามทีหลังมันก็สาย DIY ทำเองในบ้านครับได้รับข้อแนะนำดีๆมา ผมก็ต้องขอขอบคุณนะตรงนี้นะครับใช้อุปกรณ์ให้ถูกต้องงานก็จะทำได้ง่ายสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอุปกรณ์ฟิตเทปหรือว่าสปริงดัดท่อนะ ผมได้แนบพิกัดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ